อ่าสวัสดีครับ พบกับผมรุ่งปลากัดบีบีนะครับ นี้ก็มันจะเทปลากันนะครับ เทปลาที่เพาะได้นะครับ เพาะได้นะครับ วันนี้ก็จะประมาณสี่คอกนะครับสี่คอกนี่ หนึ่งคอกสองคอกนะครับ แล้วก็อยู่ในนี้อีกสองคอกนะครับ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้สองคอกนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็จะมาเทกันนะครับ จะนำ ป๋อง ฟอร์มไปเลยนะครับ ที่การเพาะนะครับ ของฟอร์มเลยครับป๋องเพาะนะครับ ก็จะมาเทนะครับ อันนี้เป็นดำมุกทองนะครับดำมุกทอง ก็จะมา ปรับอุณหภูมิน้ำนะครับ น้ำนี่ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ น้ำนี่ผมได้เตรียมไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็จะมาปรับอุณหภูมิน้ำ สักประมาณสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีนะครับ หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ น้ำได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ในส่วนหนึ่งก็ มีใบหูกวางนะครับ ใบหูกวางใส่ไว้ แล้วก็มีลูกไรนะครับ ลูกไรเนี่ยครับ ผมใส่ไว้นะครับ ใส่ไว้ให้ลูกปลาตอน เทวันแรกนะครับ ให้พ่อปลา เขาได้กินนะครับ ลูกปลาก็จะเก็บ ลูกของลูกไหลกินอีกทีนะครับ ก็เตรียมน้ำไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ลูกไหล นะครับ แล้วก็นำ นี่นะครับ ปลาที่เราเพาะไว้นะครับ มาปรับอุณหภูมิน้ำนะครับ ก็ยังเหลืออีก สามบ่อนะครับสามบ่อ อันนี้ส่วนนี้ก็เป็น Red Cop นะครับ Red Cop Red Cop นะครับ ตัวนี้ผู้ติดหน้ากากด้วยนะครับตัวผู้ ก็ผมจะเตรียมไว้ในน้ำนะครับ ไว้ในกระมังใหญ่เลยนะครับ หรือบ่อใหญ่นี่นะครับ นี่นะครับผมจะเตรียมน้ำไว้ ก็จะนำปลามาแช่นะครับ ปรับอุณหภูมิ เพื่อให้น้ำในกระป๋องกับน้ำในนี้ ได้ เสมอกันนะครับ ไม่ได้ อุณหภูมิเท่ากันนะครับ อุณหภูมิเท่ากัน น้ำในกระป๋องกับน้ำในกระมัง จะ ปรับอุณหภูมิให้อุณหภูมิเท่ากัน เวลาเทปลาก็ลูกปลาเขาจะ ไม่น็อกนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ ก็เดี๋ยวผมเทให้ดูด้วยการส่องบ่อเนาะ เพื่อปรับอุณหภูมิน้ำไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณ สิบหรือยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะมาเทกัน แต่ผมจะไม่ได้ถ่ายตอนเทให้ดูนะครับ จะถ่ายให้ดูตอนที่มาเตรียมการเทนะครับ ในบ่อก็จะมีลูกไรไว้นะครับ มีลูกไร แล้วก็เตรียมใบหูกวางไว้นะครับ ใบหูกวางนี่ ขยี้ไว้นะครับ เพื่อให้ น้ำเปลี่ยนสีนะครับ มีสารเทนนินอยู่ใน บ่อนะครับ ก็เตรียมลูกไรไว้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ ขอสวัสดีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ